สวัสดีค่ะ นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนเลยนะคะ มาเจอกับ Teacher จอยในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราจะอยู่ในเรื่องของพระพุทธนะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับชาดกไปแล้วนะคะ ในเรื่องของกุติทูสกชาดกนะคะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มเรียนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือมหาอุกสชาดกนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ ตัวชี้วัด เห็นคุณค่าและปฏิบัติตนตามแบบอย่างการดำเนินชีวิตและข้อคิดจากประวัติสาวกชาดก เรื่องเล่าและศาสนิกชนตัวอย่างตามที่กำหนดได้ จุดประสงค์การเรียนรู้ อธิบายและเล่าเรื่องมหาอุกุสชาดก 2. เห็นคุณค่าและมีความสนใจในเรื่องมหาอุกุสชาดก 3. วิเคราะห์ข้อคิดจากมหาอุกุสชาดก และนำข้อคิดดังกล่าวไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ลำดับต่อไปนะคะ เรื่องของมหาอุกุสชาดกนะคะ สถานที่เล่าก็คือวัดเชตวันเมืองสาวัตถีนั่นเอง เหตุแห่งการเล่าเรื่องนะคะ ก็มีเรื่อง ท่านพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องที่พระภิกษุนะคะนำมาสนทนากัน เกี่ยวกับการผูกมิตรกับบุคคลต่างๆของอุบาสกคนหนึ่ง จึงได้เสด็จไปยังหอประชุม แล้วตรัสสรรเสริญ อุบาสกผู้นั้น ตัวละครที่สำคัญนะคะ ก็จะมีพวกชาวบ้าน ราชสีห์เต่า เหยี่ยวสองผัวเมีย พญานกออก เอาละค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งประกอบอาชีพล่าสัตว์ เมื่อทราบว่าป่าใดมีสัตว์มากก็จะพากัน ไปที่ป่าเพื่อล่าสัตว์ ในที่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก มีป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ในป่านั้นมีสระน้ำอยู่สระหนึ่ง มีสัตว์อยู่4ชนิดด้วยกัน ได้แก่ เหยี่ยวสองผัวเมีย ราชสีห์พญานกออก และเต่า สมัยนั้นพระโพธิสัตว์เกิดเป็นราชสีห์ ราชสีห์ตนนี้ก็คือพระพุทธเจ้าในชาติที่แล้วนั่นเองนะคะ วันหนึ่ง เหยี่ยวสามีได้ปรึกษากับภรรยาถึงการมีลูก ภรรยาได้กล่าวว่า ตั้งแต่เรามาอยู่ที่นี่ เรายังไม่มีเพื่อนเลย ถ้าเกิดอันตรายขึ้นมาเราจะพึ่งใคร ก่อนที่เราจะมีลูกน้อย เราควรไปผูกมิตรกับสัตว์สามตัวนั้นก่อน เมื่อผูกมิตรกับสัตว์ทั้งสามตัวแล้ว ได้ทำรังอยู่ใต้ต้นกระทุ่ม ข้างสระน้ำ ไม่นานก็มีลูกน้อยสองตัว อยู่มาวันหนึ่ง พวกชาวบ้านพากันตระเวนล่าสัตว์ป่าตลอดทั้งวัน แต่ไม่ได้สัตว์อะไรเลย จึงปรึกษากันว่าจะพักอยู่ในป่านี้ เมื่อล่าสัตว์ได้แล้วค่อยกลับบ้าน จึงค้างพักคืนใต้ต้นกระทุ่มนั้น และก่อไฟเพื่อไล่ยุง ฟันไฟได้รมลูกเหยี่ยว มันจึงพากันร้องขึ้น พวกเขาจึงคิดจะเอาลูกเหยี่ยวมาปิ้งกิน แม่เหยี่ยวได้ยินลูกส่งเสียงร้อง ก็รู้ว่ามีภัย จึงรีบบอกสามีให้ไปขอความช่วยเหลือจากพญานกออก เมื่อพญานกออกได้ทราบเรื่องพญานกออกก็ให้ความช่วยเหลือโดยการบินไปจับอยู่ที่ต้นไม้ ต้นหนึ่งที่อยู่ข้างเคียงกัน พอชาวบ้านคนหนึ่งถือคบเพลิงปีนขึ้นต้นไม้ใกล้จะถึงรังเหยี่ยว พญานกออกก็รีบบินลงในสระแล้วนำน้ำมาดับไฟที่คบเพลิง ชาวบ้านคนนั้นก็ต้องลงมาจุดคบเพลิงและปีนขึ้นไปใหม่ พอใกล้ถึงรังเหยี่ยวก็ถูกพญานกออกดับเพลิงอีก เป็นอยู่อย่างนี้จนถึงเที่ยงคืน เมื่อเห็นเหยี่ยวเมื่อเห็นพญานกออกเหน็ดเหนื่อยมากแล้ว จึงให้กลับไปพักผ่อน ส่วนตนรีบกลับไปขอความช่วยเหลือจากเต่า เต่าก็ขึ้นมาจากสระน้ำ นำโคลนและสาหร่ายขึ้นไปดับกองไฟ แล้วหมอบอยู่ พวกชาวบ้านเห็นเต่าขึ้นจากสระน้ำมาดับไฟ ก็พากันจับเต่าแทนต่างช่วยกันดึงเถาวัลย์ผูกเต่าไว้ แต่กลับถูกเต่าดึงลากลงสระน้ำ ครั้นขึ้นจากสระน้ำแล้วจึงพากันบ่นพึมพำว่าพญานกออกคอยดักคบเพลิงเราตั้งครึ่งคืนคราวนี้พวกเราถูกเต่าลากลงน้ำอีกก่อไฟขึ้นใหม่เถอะพรุ่งนี้เช้าค่อยกินลูกเหยี่ยวก็ได้พรานสองคนเป็นคนพูด พอถึงเวลา เหยี่ยวสามีภรรยาได้ไปขอความช่วยเหลือจากราชสีห์ ราชสีห์ก็รับคำแล้วเดินไปที่กองไฟพวกชาวบ้าน พวกชาวบ้านเห็นราชสีห์ต่างก็พากันกลัวตายแตกตื่นวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไปเลย เมื่อราชสีห์เดินมาใต้ต้นกระทุ่มก็ไม่มีใครหลงเหลืออยู่เลย ไม่นานเหยี่ยวพญานกออกและเต่าต่างก็เข้ามาหาราชสีห์แล้วก็กล่าวว่าตั้งแต่นี้ไปพวกเราจะไม่ทำลายมิตรภาพจะอยู่ร่วมกันอย่างไม่ประมาท จากนั้นสัตว์ทั้งหมดก็แยกย้ายกันกลับไปอยู่ที่ของตน ส่วนแม่เหยี่ยวก็มองลูกน้อยของตนแล้วคิดว่าเพราะอาศัยหมู่มิตรเราจึงรักษาลูกๆไว้ได้และเมื่ออยู่กับพ่อเหยี่ยวก็ได้กล่าวเป็นสุภาษิตว่า บุคคลพึงคบมิตรสหายและเจ้านายไว้เพื่อจะได้รับความสุขเรากำจัดศัตรู ได้ด้วยกำลังแห่งมิตร เป็นผู้พร้อมเพรียงด้วยลูกน้อยทั้งหลาย บันเทิงอยู่เหมือนเกราะที่บุคคลสวมแล้ว ป้องกันภัยทั้งหลายได้ ค่ะนักเรียนและในที่สุดเราก็จบเรื่องที่สองนะคะมหาอุกุสชาดกนะคะเมื่อนักเรียนเรียนชาดกเรื่องนี้จบไปแล้วเราได้ข้อคิดอะไรบ้างนะคะหนึ่งก็คือเราควรคบมิตรสหายและเจ้านายไว้สองก็คือศัตรูเราสามารถกำจัดด้วยกำลังแห่งมิตร สรุปความรู้นะคะชาดกเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ในอดีตชาติก่อนที่จะมาประสูติและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้ายชาดกในแต่ละเรื่องก็ให้ข้อคิดที่นำไปประพฤติปฏิบัติได้ดังเช่นกุติทูสกชาดกก็ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการไม่คบคนพาลส่วนมหาอุสกชาดกก็ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการผูกมิตรนะคะ ดังนั้นเราเรียนในเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วนักเรียนก็สามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้นะคะ ค่ะเราก็เรียนจบกันไปเรียบร้อยนะคะเกี่ยวกับ ชาดกนะ teacher ก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าเดียวค่ะคือหน้าที่ 5 นักเรียนทำเสร็จแล้วเขียนชื่อและส่งมา อย่างที่เคยส่งนะคะ สำหรับวันนี้ teacher ก็ขอจบการเรียนเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ